บทที่สอง คนไม่มีสิทธิ์ ว่าด้วยเรื่องการศึกษา ปัจจุบันกฎหมายกำหนดให้เด็กไทยทุกคนได้เรียนหนังสือตามการศึกษาภาคบังคับจนจบชั้นม สาม มีโรงเรียนของรัฐให้เรียนฟรี แต่นิเวศบอกว่าในยุคของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวคนจน การเรียนหนังสือถือเป็นข้อยกเว้น เป็นสิ่งที่ไม่ปกติ เพราะลำพังจะหาเงินซื้อข้าวกินไปวันๆ ก็ลำบากยากเย็นอยู่แล้ว ยิ่งเรียนจนจบด็อกเตอร์นั้นแทบไม่ต้องคิด มันเป็นยิ่งกว่าความฝันเสียอีก ชีวิตเราไม่ควรจะได้เรียนหนังสือ เพราะครอบครัวเราเป็นอย่างนั้น เราจะไปเรียนได้ยังไง เขายังบอกด้วยว่าถ้าไม่ได้เรียนชะตาชีวิตของเขาก็คงเหมือนกับพ่อและพี่ๆ คือเป็นช่างก่อสร้างไปจนวันตาย ทว่าสุดท้าย นิเวศก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่เหนือกว่าความฝันนั้นให้เป็นความจริง ถือเป็นการคิดนอกกรอบแบบสุดๆ กับการที่ลูกยาจกอยู่บ้านหลังคามุงจาก วิ่งเล่นในป่าช้าวัดดอน จะเรียนจนจบปริญญาเอก และกลายเป็นด็อกเตอร์นิเวศ ที่คนในแวดวงการลงทุนเรียกกันติดปากจนถึงทุกวันนี้ เมื่อถามว่าชอบเรียนวิชาไหนเป็นพิเศษ คำตอบที่ได้จากปากของเขาอาจไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ หากพิจารณาจากความเป็นนักลงทุนอาชีพ ผมชอบเกี่ยวกับตัวเลข เกี่ยวกับการคำนวณแนวๆนั้น ศิลปะไม่ได้เลย ไม่ได้จริงๆ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะไม่เคยมีเครื่องมือในการทำศิลปะ ไม่มีเงินซื้อ ตอนเด็กๆ มันจนถึงขนาดที่ว่าคุณไม่ต้องไปคิดหรอกอะไรที่เป็น expense มันไม่มีแน่นอน คือคุณมีข้าวกินแค่นั้นเอง สถานศึกษาแห่งแรกในชีวิตของนิเวศคือ โรงเรียนวัดดอน อยู่ใกล้ๆบ้านของเขาในวัยเด็ก ปัจจุบันเป็นโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร และยังใช้ชื่อเดิมไม่เคยเปลี่ยน ต่างจากวัดที่เปลี่ยนชื่อเป็นวัดบรมสถน นิเวศเล่าว่าสมัยก่อนโรงเรียนวัดดอนมีแต่เด็กจนๆมาเรียน บ้างก็เป็นลูกคนงาน เขาจำได้ว่าวิชาพุทธศาสนายังเคยไปนั่งเรียนที่ศาลาวัด มีพระสงฆ์มาสอน จากภาพที่เห็นวันนี้ โรงเรียนแรกในชีวิตของนิเวศสภาพเปลี่ยนไป จากคำบอกเล่าของเขาเยอะมาก มองข้ามรั้วเข้าไปเป็นอาคารเรียนสูงสามชั้น ไม่ใช่โรงเรียนวัดยากจนสภาพกันดาร แม้พื้นที่จะค่อนข้างเล็ก และยังตั้งอยู่คู่กับตัววัดเหมือนครั้งในอดีต เขาบอกว่าสมัยเรียนอยู่วัดดอน เมื่อมองจากหน้าต่างห้องเรียนลงมา ก็จะเห็นหลุมศพเรียงราย เพราะโรงเรียนอยู่ติดกับสุสานที่คนทั้งประเทศรู้จักกันในนาม ป่าช้าวัดดอน ฮวงซุยแต่ละหลังอยู่ใกล้กันมาก เด็กๆก็กระโดดข้ามไปมา พวกเด็กซนๆ ก็ไปเอาหัวกะโหลกจากศพจากหลุม ที่มันผุพังไปแล้ว ไม่มีญาติมาดูแล มาเล่นกัน นั่นคือชีวิตของเรา จากโรงเรียนวัดดอน เดินห่างออกมาอีกนิด จะเจอกับถนนสาทร ซึ่งก็เปลี่ยนไปมากแล้วเช่นกัน สมัยนั้นถนนสาทรยังร่มรื่น มีต้นไม้อยู่ริมคลอง คลองยังเปิดแล้วก็เงียบๆ เขาเล่า สาทรมันเพิ่งมาเปลี่ยนทีหลัง สุดท้ายโรงเรียนวัดดอนเลยกลายมาเป็นมาอยู่กลางเมือง ซิวไห นิเวศเล่าว่าเขาเป็นเด็กที่เรียนดีสมัยอยู่วัดดอนสอบได้ที่หนึ่งหรือที่สองแทบจะตลอด ก็ยังจำได้ดีถึงเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่ง เป็นนักเรียนหญิง ชื่อซิวไห เธอเป็นลูกคนจีนในละแวกนั้น ซึ่งเรียนเก่งสูสีกัน และเป็นคนที่สลับกันได้ที่หนึ่งกับเขา แต่หลังจากนั้นเขาก็นำซิวไหไปเยอะจนเธอไล่ตามไม่ทัน เจ้าตัวจำได้ว่าตัวเองสอบได้ที่หนึ่งแทบจะตลอด แต่ในงานร่วมรุ่นศิษย์วัดดอน เพื่อนบางคนบอกว่าเป็นเพื่อนอีกคนต่างหากที่ได้ที่หนึ่ง ทำให้เขาชักไม่แน่ใจ และไม่มีอะไรพิสูจน์ได้เนื่องจากเวลาผ่านไปเนิ่นนานแล้ว หลังจากเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดดอนเจ็ดปี ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป เจ็ด นิเวศก็ไปเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนวัดสุทธิวราราม สามปี จากมศหนึ่ง จนจบมศสาม โดยเขายังเรียนเก่งอยู่เหมือนเดิม และเคยสอบได้ที่หนึ่งห้องกอ ซึ่งก็คือห้องคิงของวัดสุทธิวรารามเป็นบางเทอม ที่น่าสนใจก็คือ นิเวศแอบกระซิบว่าเขามักจะสอบได้ที่หนึ่งในช่วงที่มีความรัก ตอนเรียนอยู่วัดสุทธิวราราม จะมีนิสิตมาฝึกสอน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง เพราะเรียนคณะครุศาสตร์มาจากมสว บ้าง จุฬาบ้าง มีอยู่คนนึงไม่ได้สวยไม่ได้แจ่มหรอก อ้วน แต่เป็นคนที่เราชอบมาก เพราะเขามีอะไรบางอย่าง มีออร่า คุยสนุก พอเป็นอย่างนี้เราก็จะเรียนได้ดี กับครูเราจะไม่รู้สึกเพราะครูอายุมากแล้ว แต่พอมีนิสิตฝึกสอน เขาอายุเยอะกว่าเราไม่เท่าไหร่ สาวๆสดๆเขามาเรียนมาฝึกสอน เขาก็ต้องได้คะแนนของเขา เพราะฉะนั้นเขาก็ทำกับเราเหมือนพี่ที่ดี เราก็จะติดเขา ครูอ้วน นิเวศยังเล่าต่อถึงความทรงจำพิเศษกับนิสิตฝึกสอนคนหนึ่งที่ทำให้เขาถึงกับพาพรรคพวกไปมหาที่มหาวิทยาลัย เวลาปิดเทอมแห่กันไปหลายคน ไปล้อมเขาไปเล่นสนุกกับเขาที่คณะครุศาสตร์จุฬา ผมยังจำได้ดี ไม่ใช่เราคนเดียว ไปกันหลายคน เจอกันอยู่หลายรอบ ครูคนนี้อ้วนเป็นตุ่มเลย โทษทีนะ เอามานินทา เป็นคนที่ใส่น้ำหอม เป็นน้ำหอมเคลื่อนที่เลย เวลาเขาเดินเข้ามาสอนน้ำหอมฟุ้งมาเลย แล้วเราติดครูคนนี้มาก ครูอ้วน พอหลังจากนั้น พอจบเทอมไปแล้ว เราก็ยังไปหาเขาอยู่เนืองๆอีกหลายเดือน ไปเจอไปเล่น แล้วเขาก็เล่นกับเรา ซื้อขนมมากินกัน มีความสุขมาก ถามต่อไปว่ามันคือความรักวัยฮอร์โมนใช่หรือไม่ มันไม่ถึงกับหนุ่มสาวแบบจะไปจีบเป็นแฟน แต่มันเป็นแบบผสมผสาน เรารู้สึกดี มันคงมีความรู้สึกหนุ่มสาวผสมอยู่ เป็น puppy love อะไรบางอย่าง อารมณ์แบบอยากเจอมาก เวลาเข้ามาสอนเรารู้สึกตื่นเต้น เราชอบ นิเวศบอกด้วยว่าหลังจากนั้นต่างฝ่ายต่างเติบโตขึ้น จนเขาอายุสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ก็ยังได้พบครูอ้วนอยู่บ้าง แต่ครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็ผ่านมานานมากแล้ว พอถูกถามตรงๆว่าเคยจีบสาวจริงจัง นอกเหนือจากการแอบชอบเขาข้างเดียวไหม เขากลับส่ายหัว เราไม่กล้าจีบใครหรอก เนื่องจากความด้อยของเรา แต่เรามีความรัก เรามีความรู้สึกอยากจีบ อยากเป็นแฟน เราชอบ อย่างนี้มีตลอด แต่เราเป็นใครล่ะ ใครจะมาสนใจเรา เขายังเล่าด้วยว่า แม้จะเข้าเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้ว ก็ยังมีคนที่ไปมา ไปหา ไปเฝ้าทุกวัน และใกล้เคียงกับคำว่าจีบที่สุด แต่ไม่เคยเอ่ยปากบอกว่าชอบเขา จะเรียกว่าจีบก็ได้ เพราะไปหาทุกวัน แต่ไม่ได้พูดอะไร ไปแวะไปหา ไม่กล้าบอกว่าชอบ ไปเป็นเพื่อน ไปนั่งเฝ้า คุณต้องเข้าใจว่าผมเป็นอย่างนี้ มีแต่อยากไปชอบเขา แต่ไม่กล้าพูด แต่เขาก็รู้ ก็เราไปทุกวัน ก็เป็นอย่างนั้นจนกระทั่งแยกย้ายกันไป ไม่มีอะไร ทุกวันนี้ก็ยังเจอกันอยู่ แต่ไม่ได้คิดอะไรพวกนี้แล้ว หาลำไพ่ นักลงทุนไทยระดับตำนานผู้นี้เล่าว่า สมัยเด็กเขาเคยหารายได้เสริมด้วยการขายหมากฝรั่ง เราคิดว่าขายขนมมันต้องได้กำไร เราก็อุตส่าห์เก็บเงิน ถ้าจำไม่ผิดนะ เจ็ดบาทห้าสิบ ไปซื้อหมากฝรั่งเป็นแถว เป็นแผ่นบางๆ มีหลายอัน แล้วก็แบ่งขายทีละอัน อันละสลึงหนึ่ง นิเวศยังมีกิจกรรมส่งเสริมการขายสำหรับลูกค้า เป็นเกมที่เรียกว่ากำทาย คือการเสี่ยงทายด้วยการกำเหรียญไว้ในมือ และให้คนซื้อทาย หากทายถูกก็จะได้หมากฝรั่งไปเคี้ยวฟรีๆ แทนที่จะต้องจ่าย ยี่สิบห้า สตางค์ ไม่เพียงเท่านั้น ก็ยังหารายได้ด้วยวิธีอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการขายไอศกรีม เป็นน้ำหวานแท่งแช่เย็น ใส่รวมกันในถุงใหญ่ โดยขายให้เด็กๆวัยไล่เลี่ยกัน ยังไม่นับเป็นการเอาของต่างๆไปขาย ซึ่งเขาจำไม่ได้แน่ชัดว่ามีของอะไรบ้าง เรื่องราวเหล่านี้ชวนให้นึกถึงสตอรี่ของวอร์เรน บัฟเฟตต์ เมื่อครั้งเยาว์วัยที่ซื้อโค้กแพ็คหกขวดและเอาไปขายแยกทีละขวด ได้กำไรขวดละหลายเซนต์ ซึ่งนับว่าคล้ายคลึงกันอยู่ไม่น้อย และแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้น รู้จักหาเงิน และมีหัวคิดทางธุรกิจของคนทั้งสอง ที่ต่างคนต่างก็เป็นนักลงทุนหมายเลขหนึ่งในประเทศของตัวเอง แม้บริบทของสังคมและช่วงเวลาจะแตกต่างกันเยอะมากก็ตาม นอกเหนือจากที่เล่าไปแล้ว นิเวศในวัยเด็กยังพยายามค้าขายและหารายได้ในอีกหลายทางตามประสาเด็ก บางเรื่องออกจากแผลงๆและทำไปเพราะสงสัยมากกว่าที่จะอยากได้เงิน เช่น บริเวณสลัมตรอกแสงจันทร์ที่เป็นบ้านเกิดของเขา มีคลองอยู่ เขาจึงเอาเป็ดมาเลี้ยงไว้แถวนั้น โดยขุดไส้เดือน หาจอกหาแหนให้มันกิน กะว่าถ้าเป็ดโตสักหน่อยจะเอาไปขายหรือจับกินซะ แต่สุดท้ายเป็ดก็เป็นโรคตายซะก่อน อีกอย่างหนึ่งที่เจ้าตัวจำได้คือการหาสายไฟที่เหลือใช้เพื่อเอามาเผาและเอาทองแดงข้างในไปขาย เนื่องจากในสมัยนั้นทองแดงขายได้ราคาดี ครั้งหนึ่งเขาเข้าไปในโครงการตึกแถวร้างซึ่งเจ๊งไปแล้ว และเจอสายไฟห้อยลงมาจึงลองเขี่ยดู ปรากฏว่าเกือบโดนไฟช็อตตาย ทำให้ต้องเลิกล้มโครงการไป อีกโปรเจกต์หนึ่งคือการเลี้ยงปลาหางนกยูง แต่แทนที่จะเอาปลาไปขายโดยตรง กลับทดลองผลิตยาฆ่าปลา โดยเอาสารเคมีในบ้านซึ่งเป็นของหาง่ายสำหรับเขา เนื่องจากครอบครัวเป็นช่างก่อสร้าง มาผสมกัน แล้วเอาปลาใส่ลงไปเพื่อดูว่าปลาจะตายหรือไม่ ทว่าสุดท้ายก็ไม่ได้สานต่อเป็นธุรกิจ ทำลงไปเพราะความอยากรู้อยากเห็นเท่านั้น โตขึ้นมาสักหน่อย ตอนที่เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขายังทำอะไรต่อมีอะไรอีกหลายอย่าง อย่างแรกคือเพาะเห็ดขาย ในเวลาที่คนไทยเพิ่งจะเพาะเห็ดเป็นใหม่ๆ ตัวอย่างเอาอย่างอาจารย์ดีพร้อม ชัยวงศ์เกียรติ อาจารย์ภาควิชาจุลชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเป็นผู้นำในด้านนี้ แต่ด้วยความที่ขาดความเชี่ยวชาญ จึงไม่สำเร็จ อีกอย่างที่ทำคือการเพาะลูกน้ำเพื่อเอาไปขายเป็นอาหารปลา แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวอีกเช่นเคย เนื่องจากช้อนไปขายไม่ทัน ลูกน้ำกลายเป็นยุงไปซะหมด และโปรเจกต์ที่เขาจำได้ไม่เคยลืมคือการเลี้ยงกุ้ง โดยการขอยืมท้องท้องร่องในสวนบ้านเพื่อนที่อยู่ในตรอกแสงจันทร์ แล้วซื้อลูกกุ้งใส่ลงไป ปรากฏว่าพอจะจับกลับเจอแต่ปลา เพราะปลามากินกุ้งเรียบวุด จึงต้องล้มเลิกไปอีกครั้ง ปลามันอร่อยเลย เขาเล่าทั้งเสียงหัวเราะ นั่นคือความทรงจำในวัยเด็กของนิเวศ ซึ่งสะท้อนถึงความกระตือรือร้น และความเป็นคนสนใจใคร่รู้มาแต่เล็ก